ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม Aesdy DIY ช่องเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมงาน ดี ไอ วาย งานแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆภายในบ้านด้วยตัวเอง และอธิบายถึงสิ่งของต่างๆเหล่านี้มีไว้เพื่ออะไร ครับวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำคลิปเกี่ยวกับ การติดตั้งเข็มขัดนิรภัยนะครับ รถแคปอย่างนี้นะครับ พอดี ผมมีลูกสาวอีกหนึ่งชีวิตอายุสองเดือนครับผม ก็ว่า พอดีเป็นรถแคป ไม่อยากยังไม่อยากซื้อรถใหม่ครับ ก็ว่าจะติด เข็มขัดนิรภัยใส่แคป เพื่อที่จะติดคาร์ซีทนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาติดเข็มขัดนิรภัย ใส่รถแคปกันว่า จะมีวิธีขั้นตอนติดตั้งยังไง เผื่อหลายๆท่าน อยากจะดูเป็นแนวทางครับผม พอดีมีโอกาสเดี๋ยวจะทำคลิปนี้ให้ดูครับ แล้วรถแคป เป็นรถคันนี้นะครับ ครับรถคันนี้ครับ แล้วก่อนที่เราจะไปดูวิธีการติดตั้ง เดี๋ยวเราไปดูเข็มขัดนิรภัยที่ผมซื้อมาก่อนครับผม โอเคครับ ก็เข็มขัดนิรภัยก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประกอบเข็มขัดนิรภัยซื้อมาก็จะได้อยู่สามอย่างครับ ประกอบด้วยตัวเมนเมนเข็มขัดนิรภัยนะครับ ตัวเก็บสายแล้วก็ support ยึดด้านบนแล้วก็ช่องเสียบ ขาเสียบ ยึดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ support support ยึดด้านล่างเนาะแล้วก็ เป็นตัวเสียบสำหรับเข็มขัดนิรภัย แล้วมีน็อตมาให้ตัวหนึ่งครับผม ส่วนรถแคป รุ่นนี้ไทเกอร์มันไม่มี ช่องสำหรับติดตั้งเข็มขัดนิรภัยสำหรับแคปมาให้เราก็ต้องดัดแปลงนิดนึงครับผม ดูด้านในก่อนนะครับ นี่นะครับ ติดได้สองข้างนะครับ ติดด้านนี้ก็ได้ หรือว่าจะติดด้านนู้นก็ได้ครับ ปกติถ้าเกิดว่ารถแคปที่มันทำ รุ่นใหม่ๆนะครับ เขาจะมีช่อง ตรงนี้สำหรับเข็มขัดนิรภัยสำหรับติดตั้งแคปไว้เพื่อให้เราติดตั้งออปชั่นเพิ่มครับ แต่ว่ารุ่นนี้มันจะไม่มีครับ ไทเกอร์ผมจะไม่มีครับ เดี๋ยวมีวิธีการติดตั้งยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ผมคิดว่าจะติด ติดไว้ด้านอ่า ด้านหลังเบาะเบาะคนขับนะครับ เพราะว่าคนขับยังไงก็ไม่ได้เอียงเบาะเบาะเยอะอยู่แล้วครับ แต่ว่าคนนั่งข้างคนขับจะไม่ติดครับ เพราะว่าเวลา ถ้าเกิดว่าได้เอียงนอนเอียงอะไรมันก็จะลำบากครับ ติดไว้มุมนั้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่ามีวิธีการติดตั้งยังไง โอเคครับผม อันดับแรกเราก็ รื้อเบาะ นั่งหลังหรือว่าเบาะแคปออกก่อนครับ ต่อมาเราก็ ขันน็อตยึด โคเวอร์ฝั่งแคปออก หรือฝาครอบฝั่งแคปออก แล้วก็เข็มขัดนิรภัยนิรภัย ฝั่งด้านคนขับออก อาจจะแน่นนิดนึงครับผม ใช้แรงเยอะนะครับ ก็เรียงน็อตและบูทไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยครับ เวลาใส่จะได้ใส่ถูกครับ ต่อมานี่ครับเห็นไหมครับ กันลมครับ ต้องแกะกันลมออก กันลมก็จะมี ครอบปิดกันลมด้านสุดท้ายครับ ตรงทางขึ้นเราก็ต้อง เอาครอบออกก่อนครับ ครอบข้างข้างประตูคน ครอบข้างประตูไอ้ คนขับนะครับ พอถอดออกแล้วก็มา <coughs> ถอด <coughs> cover พิงหลังออกครับ cover cover พิงหลังของแคปแล้วก็มาถอด พิงหลังของแคปออกโดยมีน็อตเบอร์สิบสอง ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบสองขันน็อตออกสามตัวนะครับ ผมอาจจะ เรียก ไม่เป็นสากลสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมติดน็อตน็อตครับ ปกติเขาเรียกโบนนะครับ ก็ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ ถ้าจะเรียกให้สากลหน่อยเขาจะเรียกโบนเรียกสกรู ก็ให้ท่านผู้ชมไปศึกษาเอาอีกครั้งครับ <coughs> ผมเรียกโบนมันก็ขัดขัดกับตัวผม ผมเคยเรียกน็อตมาโดยตลอด โอเคครับ ก็ถอด อ่า ฝาครอบด้านข้างออก ฝาครอบด้านข้างออกนะครับ นี่ครับตำแหน่งที่เราจะติด เข็มขัดนิรภัยมันก็มี มีให้แล้วอยู่แล้วครับ แต่ว่าเรามาเจาะมาเติมมาแต่ง หลังจากที่ผมลองวัดดูเราต้องมารื้อเข็มขัดนิรภัยใหม่นะครับ ก็ต้องรื้อด้ายตรงนี้ออกครับผม รื้อทำไมนะครับรื้อเพื่อกลับด้านครับ support ด้านล่าง อ่า แล้วกันกัน กันตัวเสียบครับ ตัวเสียบเข็มขัดนิรภัย พวกนี้ต้องกลับด้านหมดครับ แล้วก็ support ด้านบนนี่ครับกลับด้าน ถ้าไม่กลับด้านเราจะไม่สามารถติดเข็มขัดนิรภัยในแคปได้ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของ Toyota โดยตรงครับ Toyota Toyota Tiger โดยตรงครับ นี่ครับ วิธีการขั้นตอนการกลับนะครับ นี่ครับ ก็กลับ support ด้านบนก่อน แล้วก็ตัวเสียบเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ ตัว ตั้งระดับเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ support ด้านล่างครับ แล้วก็นำไปเย็บใหม่นะครับ ค่าเย็บไม่แพงครับผม ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทครับ ผมก็เย็บใหม่มาเรียบร้อยแล้วครับ ย้ำนะครับว่าถ้าจะติด Toyota Tiger ต้องกลับครับ ฝั่งด้านอ่า ฝั่งด้านฝั่งด้านหลังคนขับนะครับ ต้องกลับ ถ้าจะใช้เข็มขัดนิรภัยรุ่นนี้นะครับ ไม่รู้ว่าของ Tiger Cab มันมี มาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ผมซื้อรุ่นนี้มาใส่ไม่ได้ ผมก็เลยต้องมากลับครับ ถ้าเกิดว่าไม่กลับเราจะไม่สามารถขันน็อตยึด support ด้านบนได้เลยครับ เพราะว่ามันจะหันหน้าออกคนละด้านครับผม โอเคครับ พอเรากลับเข็มขัดนิรภัยเสร็จแล้ว ก็ให้เราหาน็อตมาเองครับ เพราะว่าน็อตที่ให้มา เขาให้มายึด support ด้านบนเพียงเพียงอย่างเดียวครับ แต่สำหรับยึดตัว main เก็บสายเขาไม่ให้มา นี่ครับ ก็ค่อยๆดูกันไปครับผมมันละเอียดนิดนึงครับแต่ว่าดูแล้ว รับรองว่าเข้าใจแน่นอนเราก็หาน็อตมายึดเอง ส่วนช่องช่องนี้ช่องนี้ที่ไทเกอร์ให้มา เขาก็ให้มาสำหรับเอาไว้ เอาไว้ใส่ เข็มขัดนิรภัยโดยเฉพาะครับผม ถ้าใครแกะดูจะเห็นเลยครับ พอหันเข็มขัดนิรภัยเข้าไปก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เลยครับเก็บตัวเก็บสายเข็มขัดนิรภัยได้พอดีเป๊ะ ก็ใส่น็อตใส่แหวนเข้าไปให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้แล้วแต่เทคนิคใครเลยครับ จะเอาคีมปากแหลมจะใช้มือสอดเข้าไปก็แล้วแต่ครับผม นี่ครับก็ขันเก็บเข้าไปให้เรียบร้อยครับ คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนี่ก็ใช้บล็อกเบอร์สิบสี่ ใครใช้น็อตขนาดเท่าไหนก็ ใช้บล็อกขนาดเท่านั้นขันเข้าไป ถ้าให้ดีเน้นท่านผู้ชมให้พอดีรูนิดนึงครับผม ของผมก็จะพอดีรูนิดนึงเพราะว่าน็อตตัวใหญ่ อ่า นี่ครับ ต่อไปนี่ครับ support ด้านบนครับหลังจากที่เราไปกลับมาแล้วมันก็จะเข้าได้ลักษณะนี้ครับ ถ้าเราไม่กลับมันจะหัน ฝั่งด้านหน้าเข้าไปมันจะไม่สามารถขันได้ครับเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะสอดน็อตเข้าไปได้ไง โดยการเจาะรูครับ ถ้าใครดูคลิปนี้ไม่ละเอียดจะไม่จะงงครับผม นี่ครับ ผมขาดประสบการณ์ครับตรงนี้ครับบอกตรงๆนะครับ ขาดประสบการณ์มาเจาะตรงนี้ครับผม เจาะตรงนี้ ผลปรากฏว่า มันสอดนิ้วเข้าไปไม่ได้ครับ สิ่งที่วางแผนไว้ผิดพลาดหมดเลยครับสอดนิ้วเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันมีเหล็กอีกชั้นหนึ่งครับ ทำให้ผมซวยไปครับผม แต่ท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วท่านผู้ชมจะไม่ซวยครับถ้าเป็นรถไทเกอร์รุ่นนี้ครับ <coughs> ให้ลองเอานิ้วแหย่สอดเข้าไปดูก่อนครับว่ามัน ว่ามันมี เหล็กอีกชั้นหนึ่งหรือเปล่าส่วนฝั่งขวามือนี่ไม่มีครับให้ท่านผู้ชมเจาะฝั่งขวามือนะครับ ผมพลาดไปแล้วก็อย่าอย่าท่านผู้ชมอย่าพลาดครับ ก็ให้เจาะฝั่งขวามือนะครับ เพื่อที่จะสอดน็อตตัวเมียกับนิ้วเราเข้าไปได้ ผมก็ตัดใหม่แล้วก็เอาตะไบเก็บงานเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝั่งด้านนี้เห็นไหมครับสอดนิ้วเข้าไปไม่ได้เลยครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นี่สบายเลยครับผม นี่ครับท่านผู้ชมครับจำไว้นะครับ จำไว้นะครับ ตามจริงมันมันมีน็อต ข้างบนอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันขันได้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ฝั่งด้านขวามือด้านบนนะครับ อาจจะมีเกลียวด้วยซ้ำไปครับแต่ว่าผมเลือกติดที่ตำแหน่งนี้แล้ว ส่วนท่านผู้ชมจะติดที่ตำแหน่งไหนก็ไม่ว่ากันครับผม ก็เอา cover หรือฝาครอบด้านข้างมา เข้าตำแหน่งแล้วก็ลอง mark ดูครับ mark ตรงรูที่เราเจาะไว้แล้วก็ mark ตำแหน่งที่เราจะเจาะ สายเข็มขัดนิรภัยเข้า แล้วก็เจาะฝาครอบด้านข้าง ด้วยดอกขยาย ผมเจาะที่ยี่สิบมิลนะครับดอกขยายยี่สิบมิล แล้วก็ขีดจากตรงกลางรู ลงมาครับขีดจากดอกตรงกลางรูลงมาให้ตรงกลางเห็นไหมครับ ช่องมันเป็นช่องระบายอากาศครับให้ตรงกลางครับผม เพราะว่าตำแหน่งเก็บสายเมนมันอยู่ตรงกลางช่องระบายอากาศพอดีครับ ถ้าขีดอย่างนี้แล้ว แล้วเราเจาะรูสายเข็มขัดนิรภัยเราจะลงตรงกลางพอดีครับ อันนี้ละเอียดนะครับเป็นงานที่ละเอียด ส่วน mark ให้ตัดตำแหน่งที่ผมตัดนะครับส่วนด้านบนผม mark ผิดเพราะว่า มันมีแกนมีโครงกระดูกด้านในครับเป็นพลาสติกหนาด้านในแต่ว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ผมเจาะมันไม่มีครับผม ถ้าเจาะสูงขึ้นไปอีกนิดซวยครับ มันมีแกนโครงกระดูกด้านในครับ ให้เจาะตำแหน่งผมเจาะนะครับผม นี่ครับแล้วก็สอดสายเข็มขัดนิรภัยเข้ามาได้ ขนาดรูก็กว้างยี่สิบยาวเจ็ดสิบครับ กว้างยี่สิบยาวเจ็ดสิบ ก็จะสอดเข็มขัดนิรภัยออกมาได้เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับสอดเข็มขัดนิรภัยออกมาได้ คลิปอาจจะยาวนิดนึงแต่ก็มีประโยชน์นะครับผม ดูนะครับตำแหน่งนี้ผมไปทำการ เชื่อมอาร์กอนครับ ผมไปทำการเชื่อมอาร์กอน ให้น็อตเบอร์นี้เข้าได้ครับ แต่ไม่ทราบว่าข้างบนนี้ มันเป็นน็อตเกลียวหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ใครจะทำแบบผมก็ได้หรือว่าจะลองดู น็อตตัวข้างบนขวามือก็ได้นะครับไม่ว่ากันแล้วก็เอาสี กันสนิมมาเก็บให้เรียบร้อยครับผมก็สีทาเหล็กธรรมดานี่แหละครับที่ผมมีบ้านๆเอามาทาเก็บให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็เอา cover ด้านข้างประกอบเข้าไป โดยสอดเข็มขัดนิรภัยออกมาให้เรียบร้อย ครับ ผมไปจ้างเชื่อมอาร์กอนก็หมดไปสองร้อยนะครับผม ขี่ไปร้านสแตนเลสแป๊บเดียวครับ เขาลากสายเข้ามาแต้มประมาณ สามสิบ นาทีครับเสร็จ เอาน็อตตัวเมียไว้ข้างในแล้วก็ให้เขาแต้มอาร์กอนให้ แป๊บเดียวครับผม ให้มันน็อตเกลียวขันเข้าได้เหมือนเหมือนฝั่งด้านคนขับครับ ก็ประกอบเข็มขัดนิรภัยนิรภัยด้านคนขับเข้าไปครับ ส่วนเข็มขัดนิรภัยที่เราติดตั้งใหม่ก็ต้องไปตัดบูทมาอีกนะครับ ถ้าไม่ตัดบูทตัวล็อกด้านบนจะไม่สามารถให้ตัวได้นะครับ ถ้าให้ตัวไม่ได้ มันก็จะทำให้ cover ด้านข้างเราแตก แล้วก็ไม่สามารถหมุนตามจังหวะที่คนเคลื่อนตัวได้ครับ ดูนะครับมันเคลื่อนตัวได้ยังไงนะครับ ก็ขันเข้าไปให้เรียบร้อยครับ นี่เอามือขันเข้าไปก่อนแล้วก็บล็อกตามทีหลัง ถ่ายมือเดียวครับผม <laughs> กล้องสั่นนิดนึงครับ นี่ครับเห็นไหมให้ตัวได้จะเป็นลักษณะนี้ครับ ต้องใส่วัดบูทแล้วก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยครับ ไปตัดหาบูทมาใหม่ เด็กแป๊บเหล็กกระได แล้วก็มายึด support ด้านล่างกันต่อ โดยผมจะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าติดตั้งแบบผมก็จะไม่ได้วัดตำแหน่งอะไรยุ่งยากเลยครับ ก็ใช้น็อต เอ็ม สิบ เจาะ สิบจุดห้า หรือว่า สิบ ก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ เอ็ม สิบ หรือ เอ็ม แปด เอ็ม แปด ไม่รู้ น่าจะเป็น เอ็ม แปด ก็เก็บดูเก็บอะไรให้เรียบร้อยก็ขัน support ด้านล่างเข้าไปครับ พอเจาะเสร็จก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับผม เห็นไหมครับ ขัน support ด้านล่างเข้าไป ก็เอาฝาข้างมาใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบ support ด้านบนเข้าไป ทั้งตัวติดตั้งใหม่แล้วก็ตัวฝั่งด้านคนขับ ส่วนมาร์กสีดำๆ ผมก็เอา แอลกอฮอล์มาลบออกนะครับ ปากกา marker สีดำๆก็ไม่เห็นแล้ว ผมก็เอาปาก แอลกอฮอล์มาลบออก นี่ฝั่งด้านคนขับก็ใส่คืนไปเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยสวยงามครับผม ทีนี้ ตัวล็อกสายครับ เราจะมาใส่ตัวล็อกสายครับผม ตำแหน่งนี้นะครับ ใส่ตัวล็อกสายตำแหน่งนี้ครับ นี่ ให้เราดึงดูก่อนนะครับ อันดับแรก เห็นไหมครับ ดึงดูก่อน เราจะเห็นรูสองรู ที่สำหรับใส่ยึดซับ อ่า ยึดล็อกสายอยู่ตรงนี้เลยครับ แต่มัน service ยากครับ ผมก็จะตัดพรมออกเลยครับผม เพราะว่ามันอยู่ด้านล่างอยู่แล้ว มันมองไม่เห็นครับ ผมจะตัดพรมออกเลย ตัดเพื่อพอที่จะให้มันแบบว่าดึงขึ้นมาได้ ให้มันเห็น ตำแหน่งที่เราจะติดตั้งนะครับ มันต้องซีเรียสครับ มันอยู่ด้านล่างอยู่แล้วครับ นี่ก็ดึงมาเห็นไหมครับ รูสองรูที่เรามองเห็นนี่มันจะเป็น รูสำหรับ ติดตั้ง ล็อกเข็มขัดนิรภัยฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวาครับ ก็ให้เราเอาดอกสว่านเจาะให้มันตรงรูครับ มาร์กไว้แล้วก็เจาะให้มันตรงรู นี่ผมได้มาร์กไว้แล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เอาล็อกสายมาใส่ครับทีนี้เห็นไหมครับ เอาล็อกสายมาใส่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม วิธีติดตั้งเข็มขัดนิรภัยสำหรับรถ Toyota Tiger Cab นะครับ ก็สวยงามครับ ติดตั้งได้เหมือนกันครับ ก็ประกอบเบาะแล้วก็ พิงเบาะแคปหรือว่าเบาะนั่งหลัง เข้าไปให้เรียบร้อย ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ สวยงามครับผมเห็นไหมครับ สวยงามลงตัวลงตัวเป๊ะๆเลยเห็นไหมครับ ห้อยตัวได้ เหมือนออกจากโรงงานเลยครับ นี่ครับผมลองดึงเสียบให้ดูครับ เห็นไหมครับ สวยงามครับผม ผมติดก็ นี่ครับผมลองใส่ให้ดูครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ เป็นการติดตั้งเข็มขัดนิรภัยสำหรับรถยนต์สองประตู หรือรถกระบะแคปนั่นเองครับผม ส่วนรถของผมที่ติดตั้งเป็นรถ โตโยต้าไทเกอร์นะครับ ติดตั้งก็คือ มันเป็นแบบต้องดัดแปลงนิดหน่อยครับ มันก็เลยจะยากนิดนึงครับ แต่ก็ติดตั้งได้ครับ ผมติดตั้งเข็มขัดนิรภัยตัวนี้ไว้ใส่คาร์ซีทไว้ให้ลูกสาวครับ พอดีจะเดินทางไกลแล้วก็ลูกสาวเพิ่งจะสองเดือนครับ ถ้าจะอุ้มก็คงจะไม่ไหวครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Aesdy DIY ด้วยครับ เพื่อที่จะให้ผมทำคลิปที่ดีมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆและสังคมต่อไปครับผม ครับลองใช้เป็นแนวทางกันดูครับผม ผมก็พยายามทำอย่างละเอียดที่สุดแล้วครับ ติดขัดติดตรงไหนก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็จะไหลลื่นขึ้นครับสำหรับท่านผู้ชมหลายท่านที่สงสัยว่ารถแคปสามารถติดคาร์ซีทได้ไหมก็ เดี๋ยววันที่ผมซื้อคาร์ซีทมาเดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้ท่านผู้ชมดูครับว่าได้หรือเปล่า เพราะว่าผมได้ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยไปแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all